เมื่อดวงตาของฉันมันมืดมิดแต่ชีวิตฉันยังไม่มืดลง
เมื่อก่อนน่ะ ผมไม่ได้อยู่ในสภาพนี้หรอก เพราะอะไรเนี่ยเหรอ เดี๋ยวไปดูกัน ยังครับยัง ล้มแค่นี้ คงไม่ทำให้ผมเป็นขอทานได้หรอก ส่วนเหตุการณ์จะเป็นยังไงนั้น ติดตามชมต่อไปได้เลยครับ เฮ้ยเลิกงานแล้วนี่หว่า พี่ครับกลับแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่พี่พี่ พี่โทนี่ไม่ใส่หมวกกันน็อกเหรออันตรายนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรมาอยู่แค่นี้เองเดี๋ยวก็ถึงแล้วไม่ต้องใส่หรอก ย้อนเวลาน่ะเหรอ มันมีแค่ในหนังเท่านั้นแหละ ชีวิตจริงคุณทำไม่ได้หรอก นี่ยังดีนะที่ผมยังไม่ตาย แค่แขนด้วน แต่ก็เหมือนตายทั้งเป็นเลย ลูกเมีย ก็ทิ้งผมไปหมดเลย ถ้าคุณไม่อยากเป็นอย่างผมจะทำอะไรอ่ะ ให้นึกถึงความปลอดภัยเป็นหลัก เพราะว่าความปลอดภัยอ่ะมันต่อรองกันไม่ได้เชื่อผมเถอะ